ไม่มีเลย
มันมีเดี๋ยวพวกพาไปไหม
โคตรหลอกดาวเลยโอ
นี่มันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น้
้ โอ เป็นไรเนี่ย
ตกใจซอมบี้นะ
อืมทำไมมันเกินไปได้ คุณเห็นภาพหลอกไปแล้ว
ได้ดิผ่าอีดิโก้มาที่บ้านเนี่ย หรือว่าจะโดน
เชื่อหมอหมอ
เผาบ้านเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่
ชอบน้ำน่ะชอบน้ำน่ะชอบน้ำน่ะจบน้ำน่ะจบน้ำน่ะ
ตายเนี่ยผมตายแน่ตายเกมไม่จริงเลย
อุ้ยมันมา อุ้ยมันมืดมาก
ก็มันก็มืดอยู่แล้วอะ
อ่ะมืดไอ้หายมืดแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวปวกว่า
ภารกิจของเราเอ้ยผู้ช่วย
มันอยู่หน้าบ้าน ปวกว่า
อยู่หน้าบ้านเนี่ยไม่มีเลยเออผู้ช่วย
ใช่
เออเราทำหลังจากเราค่ายตรงนี้เสร็จเรา
อย่าคุณ คุณโปตบวัวทีมแน่
ก็ผมบอกแหละผมพูดไม่มีอะไรผมแค่เล่นแล้ว
นี่ไงในช่องผู้ช่วยเห็น
เออขอฟังหน่อยได้ไหม
อืมแก่
คือถ้าเราฆ่าเสร็จเราจะได้อะไรบ้างอะรางวัลอะไรอะ
เออมันได้กระดูกหมา
ไม่ใช่รางวัลที่เราช่วยฆ่า
ได้ หัวของแล้วมันจะได้กระดูกอันดำๆและซี่โครง
ไม่รางวัลที่ช่วยฆ่า
อ๋อ
คือชายผู้ไร้นามมันจะฆ่าให้เราอะไรมั่งอะ
อ๋อ เดี๋ยว
ผู้ใหญ่บ้านมั้ง
ได้ วันนี้เขาให้
ให้อะไร
ให้ของยำย้ำค่าเลยแหละเต็มแม็กเลยแหละเต็มคาราเบล
ยำยำเหรอเขาบอกยำยำ
นั่นคือพ่อปวกเอง พ่อของพ่อปวก
ไอ้เนี่ยพ่อของพ่อ โอ้พ่อของพ่อ
ใช่เดี๋ยววันนี้เขาจะมาแต่เขาบอกว่าต้องฆ่าให้ได้ในภายวันนี้ในคลิปนี้ฆ่าให้ได้เดี๋ยวเขาให้แน่ๆแบบเต็มคาราเบลเลย
โคตรพ่อโคตรพ่อใช่ไหม คาร์เวลเลยพี่
ใช่ เต็มบ้านเลย
แต่ว่าพี่มันมืดแล้วนะ
ไปนอน
ไม่นอนก็ไม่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 นอนเดี๋ยวก็ไม่มีแรงหรอกเอาหรอก
แม่ ไอ้แก่หัวทองมันแยกเตียงผม
เออนอนคอนนอนไปเถอะ
ไอเด็กถือถาดไอเด็กถือถาดมีผมแม่แน่
นี่ คนเอาถ่านทำไมผมเอาถ่านอ่ะเป็นคนเอาถ่านทำไม
ผัวไม่กินไม้แล้วผัวขอลาออกจากการกินไม้
ตับหัวคว่ำเลยไปแล้ว มืดเลย
ไปเลยไปเลยเอ้ยมันอยู่หน้าบ้าน
มันอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวไม่เห็นสักกันเลยคุณคุณ
มัน มันไปไหนนี่
คุณเป็น คุณเป็นคุณคุณคุณเป็นพวกมันไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ว้าว
คุณหลอกผมปะเนี่ย
มันมี
ไหนไม่เห็นมีเลย
แล้วทำไมตัวนี้มัน ดำเยอะจังอ่ะ
มีแต่ creeper เนี่ย
มัน มามันมี ไม่เชื่อปวก
creeper มีแต่ creeper
มันมีไม่เชื่อปวกอีเดี๋ยวปวกกับปวกที่เลย
มันมีตรงไหนไม่เห็น
มันมี
เห็นมันมีแสงดำๆอ่ะเมื่ออาจจะเป็นนักเขตมันก็ได้คุณจะไปรู้เหรอ
ไม่เชื่อปวก ไม่ไม่เป็นเชื่อปวกมีมีหมู
เฮ้ย
อ่า
เราว่าเราควรเคลียร์ต้นไม้นี่หมดดีไหม
ไม่ ได้
ได้สิไม่ได้ผมฆ่าคนนึง
ก็ได้ไงก็พูดไปแล้ว โอ๊ย
ผมคิดว่าเราควร
อ้า
คือเหรอ
พวกทำฟาร์มอยู่ก็มีคลิปมาระเบิดเชอรี่ปวงอ่ะ
ก็ปกตินี่
ไอ้ชั่ว
มันมันก็เป็นงานของเขาอ่ะคุณจะไปทำไมอ่ะ
อาจจะจริงจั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 ง
creeper ต้องทำงานเหมือนกันนะ วันละห้าร้อยห้าร้อยสามร้อยสี่ร้อย
ปวกกินไม่กินไม้ให้แล้ว
โอ้แม่คุณกินมาแล้วคิดแน่ผมใบเป็นกรรม
ปวกมีไหม ที่ยังไม่ครับ หกสิบสี่อัน สมหน้า
คุณไปกินจากไหนมาเนี่ยเอาที่
ปวกไปกินมา
ผมว่าเราควรเอาเชอรี่เนี่ยไปไปปลูกรอบๆให้วิดิโก้มันเหยียบไหม คอยข้อมือเป็นชื่อวิดิโก้เรียกว่าวิดิโก้ไปเลยกันนะ
Very good
คล้ายๆดี
a very
มันเป็นกวางอะ
a very เฮ้เฮ้ เฮ้
เดี๋ยวแล้วนะมาจิตกสิกันคุณรู้ไหม
อะไร
เพลงนั่นนะอย่าร้องเลยผมกลัวที่แค่ดึงผมตัวสั่นพอแล้ว
อะไรผู้ชายบอกว่าตีตี
ฮีฮีได้ยินคำเต็มหูเลยไหมน่ะ
ตีตี
ได้ยินเต็มหูเลยคือว่าตะบัโถ ผมไม่มาบอกเลยคุณ หาเรื่องให้ผมชอบผมจะลิขสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ย ฆ่าคุณแน่เจ็บตัวเลยเอาดาบอินไปดาบเหล็กไปเร็ว
ที่เผาบ้าน
มียูมันนอนไหนฮะจะนอนไหน
นอนกลางน้ำ
เราโดนบิลิโก้ค้ำย่ำหัวเนี่ยไปดาบนี่ อืม เออมันมันติดข้างบนได้คุณไม่รู้เหรอ มันติดรั้วได้นะเฮ้ย
จะกินดินเผา
คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ยเดี๋ยวก็ไหม้มันหรอก
ก็อยากทำดินเผาไง
ดินเผาคนไปอย่างนั้นอ่ะเขาเรียกว่าดิน
ใช่ ใช่
ดินเผาคนนั้นมันดินไม
มันคือตำนานจากครอบครัวปวก
้ เฮ้ย แปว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 
ไปโยนมาเลย